สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BBLAM Brief กับผมธนงขันทองครับ ไคว่โฉ่วเทคโนโลยีนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ได้รับการหนุนหลังจาก Tencent Holdings นะครับของทางด้านจีนเองนะครับมีแผนการที่จะระดมทุนในตลาดทุนนะครับโดยนะครับรายงานของ Reuters นะครับบอกว่าไคว่โฉ่วเทคโนโลยีมีแผนการที่จะทำ IPO ระดมทุน 4,950 ล้านเหรียญสหรัฐถึง 5,420 ล้านเหรียญ จะถือว่าเป็นการทำ IPO ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในรอบ 1 ปีที่ผ่านมาเลยทีเดียวในตลาดหุ้นฮ่องกงซึ่งค่อนข้างที่จะคึกคักนะครับบริษัทของจีนโดยเฉพาะยิ่งบริษัทเทคโนโลยีนะครับนิยมนะครับที่จะระดมทุนนะครับทั้งในตลาดหุ้นฮ่องกงรวมทั้งในตลาดหุ้นภายในประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้รวมทั้งตลาดหุ้นเซินเจิ้นนะครับแผนการระดมทุนของไคว่โฉ่วเทคโนโลยีนะครับจะมีการออกหุ้นให้กับนักลงทุนนะครับ365 ล้านกว่าหุ้นนะครับราคาที่กำหนดเอาไว้คร่าวๆตอนนี้นะครับ105 เหรียญฮ่องกงถึง 115 เหรียญฮ่องกงนะครับคาดว่าจะกำหนดราคาในขั้นตอนสุดท้ายได้ในวันศุกร์ที่ 29 มกราคมนี้นะครับส่วนวันเทรดนะครับในตลาดหุ้นฮ่องกงวันแรกน่าจะเป็นวันที่ 5 กุมภาพันธ์ครับติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์กองทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันเวอร์ยัน Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และอย่าลืมกด Subscribe ที่ YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ